สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไป ลองไปสำรวจเรื่องราวของกงไกรลาศกันนะครับ เป็นชุมชนเก่าแก่เลย ริมแม่น้ำยมที่สุโขทัย
ค่ะกงไกรลาศเนี่ยน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่วิถีชีวิตผูกพันกับสายน้ำจริง ๆ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ ก็เป็นบทความเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่เลยค่ะ
ครับผม เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันว่า ชื่อกงไกรลาศเนี่ยมันมาจากไหน แล้วก็เกาะกงคืออะไร เรื่องหลวงพ่อโตวิหารลอยอีก
ใช่ค่ะ รวมถึงพวกประเพณีวิถีชีวิตที่เกิดจากแม่น้ำยมเลย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าเขาปรับตัวกันยังไงบ้าง
เริ่มที่แกนหลักก่อนเลย แม่น้ำยมเนี่ยสำคัญกับกงไกรลาศยังไง แล้วชื่อกงไกรลาศเองล่ะครับ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
อ๋อ แม่น้ำยมก็เหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยค่ะ หล่อเลี้ยงชุมชนนี้มาตลอด ส่วนชื่อกงไกรลาศเนี่ยมีปราชญ์ท้องถิ่นครูเคียงชำนิ ท่านเคยอธิบายไว้นะคะ ว่ามันมาจากลักษณะพื้นที่ที่แม่น้ำยมมันไหลโอบ เกือบจะเป็นวงกลมเลย เหมือนกรงดักปลานะคะ
อ๋อครับครับ นึกภาพออก เหมือนตัวกอไก่โค้งๆ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น หรือบางทีก็อาจจะมีการขุดคลองลัดเชื่อมกันทำให้ตรงกลางมันกลายเป็นเกาะ ชุมชนดั้งเดิมเขาก็ตั้งอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
แปลว่าชื่อก็สะท้อนภาพน้ำโอบล้อมตั้งแต่แรกเลยนะครับ น่าสนใจดี แล้วเกาะกงที่เมื่อก่อนเป็นศูนย์กลางราชการล่ะครับ ตอนนี้เป็นยังไง
อ่าใช่ค่ะ เกาะกงเคยเป็นที่ตั้งที่ว่าการอำเภอจริง ๆ แต่ว่าเจอปัญหาน้ำท่วมบ่อยๆ แล้วก็น้ำเซาะตลิ่งพัง ก็เลยต้องย้ายออกไป
อ๋อ ย้ายไปแล้ว
ค่ะ ปัจจุบันเกาะกงก็เป็นที่ราชพัสดุไปแล้วค่ะ บ้านเรือนเหลือไม่เยอะ ประมาณสัก10หลังคาเรือนได้ แต่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะบ้านส่วนใหญ่ต้องสร้างเป็นเสาสูงๆเพื่อหนีน้ำท่วม
ครับผม ก็คือปรับตัวกันไป
ใช่ค่ะ พอหน้าฝนน้ำหลากมานี่การเดินทางหลักคือต้องใช้เรือเลย รถยนต์นี้ต้องเอาไปจอดฝั่งตรงข้ามที่วัดกงไกรลาศ
พอต้องปรับตัวกับธรรมชาติแบบนี้ เรื่องที่พึ่งทางใจก็สำคัญนะครับ ที่วัดกงไกรลาศก็มีเรื่องดังเรื่องหลวงพ่อโตวิหารลอยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ วัดกงไกรราชนี่เป็นศูนย์รวมใจของคนที่นี่เลย ส่วนหลวงพ่อโตวิหารลอยเนี่ย ท่านเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปรางมารวิชัยศิลปะท้องถิ่นนะคะ สมัยอยุธยาที่ได้ชื่อนี้มาเพราะว่ามีเรื่องอัศจรรย์ตอนน้ำท่วมใหญ่ปีพศ 2485 แล้วก็อีกทีปี 2523
ครับ ยังไงครับ
คือน้ำท่วมหนักมาก แต่ว่าน้ำไม่ไหลเข้าท่วมในวิหารเลย ทั้งที่พื้นวิหารก็ระดับเดียวกับพื้นดินรอบๆนั่นแหละค่ะ
โอ้โห จริงเหรอครับ
ค่ะ ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก วิหารลอยน้ำได้ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวิหารลอย
อืม
ฟังแล้วก็ขนลุกนิดๆนะครับ เป็นความหวังเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของคนในพื้นที่จริง ๆ นอกจากวัดแล้วยังมีศาลเจ้าพ่อดาบทองอีกที่หนึ่ง ที่นี่มีเรื่องราวอะไรบ้างครับ
ค่ะศาลเจ้าพ่อดาบทองนี่ก็เก่าแก่มาก ประมาณ 200 กว่าปีได้ สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างโดยคนจีนที่เขาล่องเรือมาค้าขายสมัยก่อน
อ๋อ เพราะแถวนั้นเป็นท่าเรือเก่าเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นท่าเรือสำคัญ แล้วก็เหมือนว่ากระแสน้ำแถวนั้นจะเชี่ยวด้วยพ่อค้าแม่ค้าที่เดินทางทางเรือก็เลยต้องมาเซ่นไหว้ ขอพรให้เดินทางปลอดภัย
ครับครับ เข้าใจได้เลย
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นที่เคารพของทั้งคนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็คนไทยในพื้นที่เลย สะท้อนภาพอดีตที่กงไกรลาศเคยเป็นชุมชนทางค้าทางน้ำ มีคนหลายเชื้อชาติเข้ามา
แสดงว่าการค้าขายทางเรือนี่คึกคักมาก่อนแน่ ๆ เลย แล้วในแง่วัฒนธรรมประเพณีล่ะครับ มีใครเป็นผู้นำริเริ่มอะไรที่น่าสนใจไว้บ้างไหม
มีค่ะ ท่านพระครูไกรลาศสมานคุณ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า หลวงพ่อย่นติสโร ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดกงไกรลาศค่ะ เป็นที่เคารพมากๆ แล้วท่านก็เป็นผู้ริเริ่มประเพณีที่แบบว่า โดดเด่นมาก คือ ทอดผ้าป่าทางเรือ เมื่อประมาณสัก 40-50 ปีก่อนนี่เอง
โอ้โห ชื่อแปลกดีครับ ทอดผ้าป่าทางเรือ เป็นยังไงครับ เล่าให้ฟังหน่อย
สนุกมากค่ะ จากที่คุณตาพิสารบุญผลท่านเล่าให้ฟังนะคะ คือช่วงออกพรรษา ชาวบ้านจะเอาเรือใหญ่ ๆ มาผูกต่อกันเป็นแพเลย
อ๋อ ต่อกันเป็นแพใหญ่
ใช่ค่ะ แล้วก็ตกแต่งแพสวยงามมาก มีต้นกล้วย ต้นอ้อยธงทิวต่างๆ แล้วก็มีดนตรีปี่พาทย์มโหรีเล่นกันสดๆ บนแพเลยนะคะ มีคนร้องคนรำกันสนุกสนาน
ๆ โห นึกภาพตามเลยครับ ต้องครื้นเครงมาก
มากค่ะ แล้วขบวนแพพระป่าเนี่ยก็จะล่องไปตามแม่น้ำยมเลยค่ะ ไปทอดตามวัดต่างๆ ริมน้ำเป็นภาพที่แบบแสดงถึงความสามัคคีความผูกพันกับสายน้ำจริง
ๆ สุดยอดเลยครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่หลวงพ่อย่นท่านริเริ่ม
ๆ มีค่ะ ท่านยังริเริ่มให้มีแข่งเรือหน้าวัดด้วยในวันพระ เพื่อให้ชาวบ้านได้สนุกสนานสามัคคีกัน โดยที่แบบไม่ต้องมีเรื่องเหล้ายาเข้ามาเกี่ยวเลย
ดีจังครับ เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์มาก ฟังแล้วเห็นภาพชีวิตชีวาของผู้คนริมน้ำเลย แล้วเรื่องปากท้องการทำมาหากินล่ะครับ มันโยงกับแม่น้ำยมยังไงบ้างตั้งแต่อดีต
คือเนื่องจากพื้นที่มันเป็นที่ลุ่มนะคะ น้ำท่วมบ่อย การทำนาอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ อาชีพหลักๆ ของคนที่นี่ก็เลยเป็นการหาปลาในแม่น้ำยม
ครับ จับปลาในแม่น้ำ
ใช่ค่ะ แล้วก็นำมาแปรรูป โดยเฉพาะเลยคือทำปลาร้ากับทำน้ำปลา ซึ่งเขาว่ากันว่า วิธีทำปลาร้านี่ได้มาจากชาวลาวที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานสมัยก่อน
อ๋อ มีแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วย
ค่ะ แล้วพอได้ผลิตภัณฑ์จากปลาพวกนี้ก็จะเอาไปแลกข้าวกับชุมชนอื่น ๆ ที่เขาทำนาได้ดีกว่า กงไกรลาศก็เลยกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางค้าขายทางเรือไปโดยปริยาย
แล้วปัจจุบันล่ะครับ วิถีชีวิตตรงนี้เปลี่ยนไปเยอะไหม
อืทุกวันนี้ก็ยังหาปลากันอยู่นะคะ แต่ก็ยอมรับว่าปลามันอาจจะตัวเล็กลง ปริมาณก็น้อยลง การแปรรูปในครัวเรือนแบบแต่ก่อนก็ลดลงไปเยอะ
อ๋อ ส่วนใหญ่หาได้ก็ขายไปเลย
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็หาปลาส่งขายให้พ่อค้าคนกลางไปเลย แต่การทำปลาร้าไว้กินเองเนี่ยก็ยังพอมีอยู่ ส่วนน้ำปลาก็มีการรวมกลุ่มกัน เป็นกลุ่มแม่บ้านผลิตขายเป็นสินค้าชุมชนไป ข้อดีอย่างหนึ่งคือแม่น้ำยมยังไม่มีเขื่อนใหญ่ๆมาขวางทางน้ำนะคะ
ครับ แต่พวกประเพณีเก่าๆ อย่างทอดผ้าป่าทางเรือนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันนั้นก็อาจจะเลือนหายไปบ้าง หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามยุคสมัยนะคะ การใช้เรือก็น้อยลงด้วย
แต่ก็ยังมีความพยายามจะรักษาฟื้นฟูไว้บ้างใช่ไหมครับ ครับ ก็เพื่อสืบสานวัฒนธรรม แล้วก็กระตุ้นท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ แม้รูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง แต่ก็ถือเป็นความพยายามที่ดีนะคะ ที่จะเชื่อมคนรุ่นใหม่ให้เข้ากับรากเหง้าของชุมชนตัวเอง
ครับผม การที่เราได้คุยเรื่องกงไกรลาศวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าเป็นชุมชนที่ปรับตัว เรียนรู้แล้วก็สร้างวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาจากความผูกพันกับแม่น้ำยมจริง ๆ น่าประทับใจมากครับ
ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ ของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ แล้วก็การสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจมาก
สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนะครับว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่อะไรๆก็เปลี่ยนไปเร็วมากเนี่ย การจะสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมที่มันผูกพันกับธรรมชาติ อย่างแม่น้ำกับการพัฒนาความท้าทายใหม่ๆเนี่ย มันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไง
ๆ อืม น่าคิดนะคะ
ส่งต่อเพื่อให้จิตวิญญาณของท้องถิ่นแบบนี้ ยังคงอยู่ต่อไปได้คำถามนี้น่าสนใจทีเดียวครับ